ช่วงที่ผิวเราเหนื่อยล้ามากที่สุดในปี นั่นก็คือช่วงฤดูร้อนใช่ไหมล่ะคะ พวกคุณใช้ช่วงหน้าร้อนยังไงกันบ้างคะ ปีนี้เขาเรียกว่าเป็นปีที่ร้อนสุดๆ ร้อนเป็นพิเศษ ถ้าอยากจะรับมือกับอากาศร้อนหลังช่วงหน้าฝนให้ได้ดี ยังไงการทำให้พื้นผิวหน้าเราแข็งแรง น่าจะสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ เทคโนโลยีที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ และเป็นครั้งแรกในวงการธุรกิจเดียวกัน และในเกาหลี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ใน Line Absolute ซึ่งเปิดวางจำหน่ายบนหน้า shopping mall แล้วค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลายๆ คนต่างก็รอกันมานาน นั่นก็คือ 24K Gold Night Mask นั่นเองค่ะ ผิวที่เหนื่อยล้าจากการเจอกับแสงแดดแรงจ้า ต้องการการบำรุงจาก Sleeping Pack ที่ไม่หนักหน้าเกินไป เหมาะกับสภาพอากาศแบบนี้ อะโทมี่ 24K Gold Night Mask นั้น แม้ว่าคุณจะนอนหลับไม่ได้ทำอะไร แต่นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลผิวของคุณตอนที่คุณนอนหลับค่ะ ตามกฎหมายแล้ว ถ้าไม่ใส่ทองคำบริสุทธิ์ลงไปในส่วนประกอบ ก็จะไม่สามารถใช้คำว่า 24K Gold ในชื่อสินค้าได้ เพราะ Atomy Night Mask ตัวนี้นั้น มีส่วนประกอบจากทองคำแท้ 24K ในปริมาณมาก จึงใช้ชื่อผลิตภัณฑ์ 24K Gold Night Mask ได้อย่างมั่นใจ ด้วยคุณสมบัติของทองคำบริสุทธิ์ที่ใส่ไปแบบจุกๆ อะโทมี่ 24K Gold Night Mask จะช่วยฟื้นฟูกำแพงผิวและแนวผิวของคุณที่ถูกทำร้ายจากรังสี UV ในตอนกลางวัน และช่วยปรับโทนสีผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้น เป็น Night Mask ที่มีคุณสมบัติ Anti Aging แบบ Total เลยค่ะ ซึ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในช่วงที่ทุกคนนอนหลับเลยค่ะ ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะเปิดตัววางจำหน่าย ได้ผ่านการทดสอบกับผิวมนุษย์มากกว่า 9 การทดสอบด้วยกัน ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจสมกับการเป็นลายของ Absolute จริง ๆ ค่ะ ความพึงพอใจของผู้ใช้ก็ดีอย่างชัดเจน โดยเฉพาะ feedback ที่ได้รับมาอย่างล้นหลามว่า หลังจากทาก่อนนอน ตื่นมาก็ได้พบว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยล่ะค่ะ ต่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพดีมากแค่ไหน แต่เวลาที่จะซื้อ Night Mask มีสิ่งที่จะต้องเช็คก่อนค่ะ นั่นก็คือสัมผัสการใช้ค่ะ อะโทมี่ 24K Gold Night Mask นั้นไม่หนักหน้า แล้วก็มีความเบาบางเหมือนทาครีมมอยเจอไรเซอร์เลยล่ะค่ะทำให้ไม่รู้สึกหนักหน้าหรือใช้ยากค่ะ อะโทมี่แก้ไขข้อเสียของ Sleeping Pack ให้หมดไป แล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นที่ผิวอาจจะสูญเสียไปตอนนอนหลับได้ โจทย์ยากแบบนี้ อะโทมี่ แอบโซลูท ก็ทำได้เช่นกันค่ะ อะโทมี่ 24K โกลด์ ไนท์ มาส์ก จะเรียกความมีชีวิตชีวาให้กับผิวคุณในยามเช้า ส่วนในเรื่องความสามารถทางเทคโนโลยี มีเฉพาะที่อะโทมี่ใช้รวมถึงประสิทธิภาพของ Night Mask ตัวนี้ ฉันจะขอเชิญผู้อำนวยการปาร์คฮเยจองเอสเตติก สถาบันความงามระดับนานาชาติ มาบรรยายแล้วเรามาศึกษาไปพร้อมกันเลยค่ะ เราได้มาพบกับผู้อำนวยการและผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วในตอนนี้ ไม่รู้ว่าเราจะต้องดูตรงไหนก่อนดีคะ ในช่วงหน้าร้อนยังไงก็ตาม แสงแดดมันก็ต้องแรงมากอยู่แล้ว ก็จะเกิดสิวเยอะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วผิวก็จะโดนกระตุ้นเยอะ ถูกไหมล่ะคะ
อืม
จะมีพอยอะไรที่เราจะต้องรู้ไว้ในการดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ในหน้าร้อนมีคนที่คิดแบบนี้เยอะเลยล่ะค่ะ ฉันเป็นคนหน้ามันไม่ต้องดูแลอะไรก็ได้แล้ว หรือไม่ก็คิดว่าพอหน้าหนาวก็แค่ทาออยล์เพิ่มไปอีกหนึ่งก็ได้แล้ว มีคนคิดแบบนี้เยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ เป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยค่ะ ตอนหน้าร้อนเป็นยังไงคะ รูขุมขนขยายใช่ไหมล่ะคะ พวกน้ำมันผิวก็ถูกผลิตออกมาใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเราไม่ปรับ balance ของน้ำมันผิวให้ดี หน้าก็จะแก่ก่อนวัยค่ะ ตลอด 3 ปีเราใส่หน้ากากกันทุกวัน ตอนนี้ก็ยังใส่กันออกไปข้างนอกเป็นยังไงบ้างคะ เวลาอยู่ข้างนอกเราก็จะถอดหน้ากาก ถอดแล้วเจออะไรคะ รูขุมขนค่ะ ร่องน้ำหมากก็จะค่อยๆเริ่มเห็นชัดค่ะ ถ้าคุณไม่ใส่ใจในการดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนนะคะ จะทำให้รูขุมขนและร่องน้ำหมากยิ่งชัดขึ้น คิดง่ายๆเลยล่ะค่ะว่าเหมือนยิ่งทำให้หน้าแก่เร็วขึ้นได้เลยค่ะ ส่วนถ้าคุณไม่ดูแลผิวหน้าหนาว คุณจะเห็นผิวตัวเองหย่อนคล้อยเลยล่ะค่ะ แต่พวกคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ทุกคนลองใช้เคล็ดลับการดูแลผิวที่ฉันจะบอก พร้อมวิธีการใช้ Absolute 24K Gold Night Mask ดูแลผิว พวกคุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างของผิวหน้าอย่างน่าตกใจเลยล่ะค่ะ ท่านผู้อำนวยการได้พูดถึงเรื่องความแก่ก่อนวัย แล้วก็พูดถึงเรื่องรูขุมขนอีก อยู่ๆ ก็รู้สึกอยากจะดูแลผิวขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่จะได้ใช้ 24 Gold Night Mask ในหน้าร้อนแบบนี้นะคะ วิธีฟื้นฟูกำแพงผิว แนวผิว และโทนสีผิว ที่ถูกทำลายโดยสิ่งแวดล้อมภายนอกให้กลับมาดีเหมือนเดิม ฉันคิดว่าคำตอบน่าจะอยู่ใน 24K Gold Night Mask ตัวนี้นะคะ ตอนที่ฉันได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้านี้ครั้งแรก เห็นด้วยตาก็ตกใจมากเลยละค่ะ ยิ่งได้ลองทาเองบนผิวอีก ก็ยิ่งตกใจมาก เหตุผลที่ฉันตกใจก็คือ ถ้าทุกคนเห็นตอนนี้ก็คงจะรู้ได้เลยค่ะ เคสสีทองดูดึงดูดใจสาวๆแบบเราๆมากเลยละค่ะ เห็นแวบแรกก็โดนใจเลย แล้วถ้าหากว่าเปิดฝาดูข้างในนะคะ เนื้อครีมจะมีความใสขุ่นโปร่งแสงอยู่ค่ะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ในนี้มีทองคำแท้ 24K อัดแน่นอยู่ในนี้ ซึ่งเราสัมผัสได้ด้วยตาของเราเองเลยละค่ะ ท่านผอ.ล่ะคะ ค่ะ เห็นยังไงบ้างคะ ฉันได้ลองใช้แล้วล่ะค่ะ ปริมาณของทองคำแท้เยอะมากจริงๆค่ะ จากที่ทุกคนเห็นตอนนี้อาจจะมองเป็นแค่ครีมใสๆขุ่นๆ เลยอาจจะดูเหมือนไม่ได้ใส่เยอะอะไร แต่ทองคำแท้อยู่ในนี้เยอะกว่าที่คุณคิดจริงๆค่ะ ปริมาณของทองคำแท้มีในนี้แบบจุกๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนเคยได้ยินหรือรู้จัก อะโทมี่ ซินิจี้ แอมพูโกกันใช่ไหมล่ะคะ เขาบอกว่าสัดส่วนทองคำที่ใส่ลงในนี้เท่ากับใส่ใน อะโทมี่ ซินิจี้ แอมพูโกเลยล่ะค่ะ ตัว Gold Night Mask นี้มีปริมาณ 50 มิลลิลิตร เพราะตัวนี้มีปริมาณที่มากกว่า ซินิจี้ แอมพู คิดง่ายๆว่าในนี้มีทองคำมากกว่าตัว ซินิจี้ แอมพูถึง 5 เท่าก็ได้ค่ะ ให้ความรู้สึกว่าในหนึ่งกระปุกนี้มีทองเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ผอ.คะ เราต่างก็พอจะรู้กันว่าทอง 24K มันมีประโยชน์ แต่สงสัยจังคะว่าเวลาทองคำ 24K นี้มันอยู่บนหน้าเรา มันจะมีประสิทธิภาพอะไรบ้างคะ ค่ะ เดี๋ยวตั้งแต่นี้ฉันจะอธิบายหน้าที่ของทองคำแท้ 24K ที่มีต่อผิวเราให้ฟังนะคะ ในตัวของเรามีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ค่ะ แล้วร่างกายของเราก็มีทางต่างๆที่ระบบหมุนเวียนไปค่ะ แล้วทองคำแท้นี้ก็จะเข้าไปในผิวผ่านรูขุมขน และมีคุณสมบัติช่วยระบบหมุนเวียนเลือด ถ้าระบบหมุนเวียนดีกำแพงผิวก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือชั้นผิวแข็งแรงขึ้นเต่งตึงขึ้น และดูยกกระชับขึ้น คิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ระบบหมุนเวียนเลือดดี แค่ฟังก็รู้สึกว่าผิวจะสุขภาพดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ทองคำมันดีค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสัมผัสตอนทา ตอนฉันทานะคะ ทาง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ สัมผัสการทาดีมากๆเลยค่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าเพราะมันมีทองผสมอยู่ เนื้อครีมน่าจะหนัก แต่พอทาแล้วพอโรลลิ่งนวดนวดวนๆ มันก็ค่อยๆซึมซาบ ความชุ่มชื้นเหมือนเติมเต็มจากภายในผิวและล้นขึ้นมา แล้วยังไม่รู้สึกหนัก เนื้อบางเบา รู้สึกสบายหน้า ฉันชอบเป็นการส่วนตัวเลยล่ะค่ะ ก็เลยลองศึกษาข้อมูลดูว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นได้ เขาบอกว่าเขาใช้ระบบ Virtual Roaming Bank Network System ค่ะ ท่านผอ.คะ อันนี้มันคือระบบอะไรเหรอคะ ถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือ มันทำหน้าที่ที่ทำให้ผิวสามารถหายใจได้นั่นเองค่ะ เพราะเกิดการผสมผสานกันของส่วนประกอบที่ทำให้ผิวเบาสบาย หายใจได้ อย่างแรกคือไม่เหนียวเหนอะหนะ เหมือนสร้างเยื่อหุ้มผิวไว้ ให้ความรู้สึกสบายหน้า เพราะไม่อึดอัดหน้า พอทาแล้วต่อให้เป็น sleeping mask ก็รู้สึกได้เลยว่าไม่อึดอัดหน้าเลย ผิวสามารถหายใจได้ แค่ฟังก็รู้สึกเบาสบาย และรู้สึกดีแล้วล่ะค่ะ 24K โกลด์ ไนท์ มาส์ก มากับเนื้อสัมผัสที่บางเบา ที่จะกักเก็บความชุ่มชื้นที่อาจสูญเสียไปในช่วงที่เรานอนหลับ คงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่า มีส่วนประกอบสำคัญอะไรอยู่ในนี้ ฉันไปหาข้อมูลมาก่อนแล้วล่ะค่ะ พอลองหาดูแล้วก็เห็นส่วนประกอบที่ฉันพอรู้จักอยู่ค่ะ ตัวนั้นก็คือเขาว่ากันว่าเป็นเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลก น้ำหญ้าฝรั่นนั่นเองค่ะผอ.คะ นี่เป็นส่วนประกอบล้ำค่าถูกไหมคะ ทุกคนไม่เคยได้ยินคำว่าหญ้าฝรั่นที่ไหนเหรอคะหญ้าฝรั่นคือสารสกัดจากดอกไม้ค่ะ ในดอกไม้มันจะมีเกสรตัวเมีย3ตัว แล้วเขาเอาเกสรนั้นมาสกัดเป็นหยดๆ ซึ่งการสกัดออกมาได้แบบนี้เป็นอะไรที่ยากมากค่ะ ให้คิดไว้ว่าเป็นวัตถุดิบที่แพงที่สุดในโลกเลยค่ะ หน้าที่การบำรุงของมันสุดยอดสมกับราคาเลยละค่ะ เม็ดสีเมลานินที่ทำให้เกิดฝ้า พวกนี้มันจะช่วยลดจุดด่างดำตรงนั้น ลดพวกจุดแดงด้วยค่ะ แล้วก็มีผลการวิจัยที่ทดสอบแล้วว่าช่วยปรับโทนสีผิว และคุณสมบัติ brightening ด้วยค่ะ มีคนที่หน้าแดงและ sensitive เป็นพิเศษใช่ไหมล่ะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะปริมาณน้ำหญ้าฝรั่นที่มีอยู่ใน Gold Night Mask ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูแนวผิว และฟื้นฟูโทนสีผิวให้กับคุณค่ะ พอบอกว่าเป็นส่วนประกอบราคาแพง ยิ่งหูผึ่งตั้งใจฟังเลยล่ะค่ะ และยังมีอีกหนึ่งส่วนประกอบที่จะต้องให้ความสนใจนั่นก็คือ Healing Root ที่เป็นสารสกัดจากโสมอินเดีย ส่วนประกอบนี้ก็ช่วยเสริมสุขภาพผิวเช่นกันใช่ไหมคะ ค่ะ โสมอินเดียนี้มีอิทธิพลต่อสุขภาพผิวอย่างมาก ทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมจากการถูกทำร้ายจากปัจจัยภายนอก และช่วยปกป้องผิวค่ะ และนี่สกัดจากรากด้วยค่ะ ทุกคนคะ รากเป็นยังไงคะ มั่นคง แข็งแรง ดังนั้นตัวนี้มันจะช่วยให้กำแพงผิวของเรา firm แน่น แข็งแรงสำหรับคนที่รู้สึกว่าผิวตัวเองมันเหลวๆหย่อนๆย้อยๆ จะมีคนที่คิดแบบนี้ ส่วนประกอบตัวนี้นั้นใช้แล้วก็จะรู้สึกว่าหน้า firm ขึ้น และยกกระชับขึ้นเลยล่ะค่ะ โอ้ยกกระชับขึ้น โอ้ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะ หลังจากฟังผอ.พูดไปแล้วก็การันตีอีกครั้งเลยว่า ตัวนี้ใช้ส่วนประกอบกับเทคโนโลยีที่สุดยอด สมกับเป็นสินค้าตัวใหม่ของ Line Absolute จริงๆ ค่ะ แค่ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้าแบบนี้ก็ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนคงจะสงสัยเกี่ยวกับผลการทดสอบที่สามารถเช็คได้ด้วยตากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เราได้ทำการทดสอบหลายอย่างกับผิวตอนใช้ Night Mask ในขณะที่นอนหลับแล้วค่ะ ก่อนอื่นถ้าเราดูผลการทดสอบการฟื้นฟูแนวผิวหลังจากทาไปแล้ว 6-12 ชั่วโมง ผลลัพธ์การฟื้นฟูแนวผิวเมื่อทาไปแล้ว ได้ผลลัพธ์เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่ทา ฟื้นฟูขึ้นกว่า 741.516% เลยล่ะค่ะ แค่ดูผิวเผินก็รู้สึกว่าเป็นดัชนีที่สูงมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ เปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูผิวนั้นมากถึง 742% เป็นอะไรที่เหนือชั้นมากๆค่ะ ถ้าแนวผิวไม่ดีนะคะ ต่อให้ทาสกินแคร์ดีล้ำขนาดไหนก็ไม่ได้อะไรค่ะ เครื่องสำอางก็ไม่ติดแต่งหน้าแล้วลอยตกร่องไม่เข้าผิว ดังนั้นการดูแลแนวผิวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ ทุกคนลองจับหน้าตัวเองดูสิคะ ลองลูบหน้าผากแบบนี้ดูค่ะ ของบางคนอาจจะหยาบๆสากๆ บางคนก็เนียนๆลื่นๆ คนที่ผิวเนียนลื่นให้คิดว่าผิวมีลักษณะหกเหลี่ยม ซึ่งการที่ผิวค่อยๆถูกเติมเต็มให้แน่นตามแนวของมัน เขาจะเรียกว่าแนวผิวดีขึ้นค่ะ ถ้าใช้โกไนท์มาสก์ทุกๆคืนนะคะ ก็จะรู้สึกได้ว่าผิวเนียนนุ่มขึ้นด้วยล่ะค่ะ จากที่ฉันฟังมาได้ยินว่าตอนที่มีวันพิเศษ
ค่ะ
ก็จะทากันฉ่ำเลยทีเดียวแล้วค่ะสำหรับฉันนะคะ
อ๋อ ใช่
เวลามีวันสำคัญหรือถึงเวลาที่จะต้องฟื้นฟูสภาพผิวอย่างเร่งด่วน เคล็ดลับเฉพาะตัวของฉันคือทา2ชั้นเลยค่ะ ทิ้งไว้ 10-20 นาที แล้วก็ล้างออกเลยละค่ะ หลังจากนั้นจะรู้สึกเลยว่าสารอาหารถูกเติมเต็มผิวเต็มที่เลยค่ะ ผิวก็จะเนียนลื่นเลยค่ะ แล้ววันนั้นแต่งหน้าติดดีมากๆเลยนะคะเมื่อคืนใช้มาสก์ไป
คะ
วันนี้รู้สึกแต่งหน้าติด เมคอัพสวยเลยนะคะเนี่ย ดูสิ <laughs> แม้จะไม่บ่อย แต่เราก็จะมี Flex Day สำหรับผิวค่ะ เวลาเราพูดว่า Flex คือเวลาที่เราใช้อะไรอย่างเต็มที่ไม่เสียดาย ทุกคนก็ลองกำหนดเลือกวัน Flex Day ให้ตัวเองดูนะคะ ใช้ Night Mask ที่อัดแน่นไปด้วยทองคำ 24K ทาให้ฉ่ำๆหน้าแล้วล้างหน้าดู ลองหาวันให้ผิวได้รับการดูแลอย่างหรูหราสักวันก็ดีเหมือนกันนะคะ คิดยังไงคะค่ะสำหรับฉันนะคะเราพูดกันบ่อยนะคะ ถึงเวลาที่เราต้องหันมารักตัวเอง ถ้าเราหาเวลาที่จะให้ของขวัญกับผิวของเราสักวันก็ยังดี แทนที่ทุกคนจะไป flex เต็มที่กับสิ่งอื่น ถ้ามา flex กับผิวเราก็จะได้ความพึงพอใจมากที่สุดเลย ใช้แล้วไม่หายไปไหน ผิวก็ยังดีอยู่บนหน้าเรา อยากให้ลองทำกันดูนะคะ ยังไงคะ จะไปลอง flex กับผิวหน้ากันดูไหมคะ ทุกคนผอ.คะฉันคิดว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับแนวผิวก็คือความกระจ่างใสของโทนสีผิวค่ะ บางครั้งทุกคนก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกัน เวลาคนยืนเรียงกัน แต่จะมีคนที่หน้าสว่างออร่ามาเลยค่ะ อารมณ์นั้นน่ะหน้าผากแวววับมาเลยค่ะ <laughs> เวลาเราเห็นคนที่ผิวดีเราก็จะพูดว่าโทนสีผิวสว่างขึ้นแบบนี้ค่ะ
เคยค่ะเคยค่ะ <laughs>
ทางเราเองก็ได้ทำการทดสอบเกี่ยวกับความกระจ่างใสของผิว เปอร์เซ็นต์ของการฟื้นฟูความกระจ่างใสเทียบกับตอนไม่ทามากกว่า 469% เลยล่ะค่ะ เป็นดัชนีที่มีค่าเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ฉันได้ลองใช้สกินแคร์มาเยอะ และได้ลองใช้ส่วนประกอบต่างๆมาก็เยอะ ได้ลองเปรียบเทียบผลการทดสอบมาเยอะ ผลลัพธ์เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ 100% ก็ว่าเลิศแล้วนี่ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์มันสุดยอดมากจริงๆค่ะ สีหน้าเราไม่ดีเขาจะทักว่าเธอเพลียเหรอ เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ ถ้ามีคนทักแบบนี้อารมณ์เสียเลยใช่ไหมล่ะคะ แทนที่จะมาฟังคนทักว่าทำไมหน้าหมอง เราจะต้องทำให้คนทักว่านอนเต็มอิ่มเลยสินะคะ แบบนี้แล้วผิวที่นอนเต็มอิ่มคือผิวแบบไหนคะ คือเราต้องทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดทำงานดีในขณะเรานอนหลับ จะทำให้วันถัดไปผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ ส่วนประกอบของ Absolute 24K Gold Night Mask นั้นจะช่วยให้การหมุนเวียนเลือดของผิวทำงานในระหว่างที่คุณนอนหลับ ก็เลยออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูความกระจ่างใสที่สูงแบบนี้ค่ะ จนถึงตอนนี้เราก็ได้ดูผลการทดสอบแนวผิวและความกระจ่างใสของผิวไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องริ้วรอยรอบดวงตา ยิ่งอายุมากขึ้นก็กังวลเรื่องความเต่งตึงของผิว รวมถึงความหนาแน่นของผิว การฟื้นฟูความชุ่มชื้น และการฟื้นฟูการปกป้องผิว เราได้ทำการทดสอบมาหมดแล้วค่ะ ก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ในทุกๆด้านเลยละค่ะ พอเรามาดูผลการทดสอบทั้งหมดโดยรวมแล้ว คิดว่า ATOMY Absolute 24 Gold Night Mask ตัวนี้ตัวเดียว สามารถที่จะแก้ไขได้ทุกปัญหาผิวเลยล่ะค่ะ ท่านผอ.คิดยังไงคะ คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคู่แม่ลูก เห็นเป็นคู่แม่ลูกมาด้วยกันเยอะเลย สมมติถ้าลูกรุ่น 20 ปีกับแม่วัย 50 กินมื้อดึก วันถัดไปจะเป็นยังไงรู้ไหมคะ ตื่นมาลูกสาวแก้มจะแน่น รู้สึกบวมตึงเลยล่ะค่ะ แต่ว่าอายุรุ่น 50-60 กินมื้อดึกแล้วเป็นยังไงคะ ย่อนคล้อยแต่ก็บวม คางสองชั้นอารมณ์นั้น แต่การจะทำให้ผิวไม่เหี่ยวย่นและเต่งตึงเด้งดึงนั้น การเติมเต็มตั้งแต่ผิวภายในสู่ภายนอกอย่างเต็มที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ อยากจะให้ทุกคนพบกับประสบการณ์ในการฟื้นฟูริ้วรอยรอบดวงตา และความรู้สึกถูกเติมเต็มจากชั้นลึกขึ้นมาด้วย 24K Gold Night Mask ค่ะ เมื่อกี้พอพูดเรื่องคุณแม่คุณลูกไป มีหลายคนพยักหน้าใหญ่เลยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ของ Line Absolute ที่สามารถดูแลผิวในทุกด้านเลยก็ว่าได้ค่ะ มีคนที่อยากใช้เพื่อปลอบประโลมผิวด้วยค่ะ เป็นอะไรไหมคะ โอ้แน่นอนค่ะ Gold Night Mask นี้ก็สามารถใช้เพื่อปลอบประโลมผิวให้สงบได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะหน้าร้อนเป็นยังไงคะ เจอรังสี UV หน้าก็เพลียเลย อากาศร้อนมากก็เลยไปตากแอร์ตากพัดลมผิวก็แห้ง เวลาแบบนี้ ถ้าเราใช้ Absolute 24K Gold Night Mask ได้ทั้งปลอบประโลมผิว และยังปกป้องกำแพงผิว และเติมเต็มความชุ่มชื้นได้อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะวันที่ต้องเจอกับรังสี UV เยอะๆ ไม่ว่าฉันหรือลูกๆทุกคนในครอบครัวก็สามารถใช้ได้ นี่เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของฉันค่ะ ให้เอามาสก์ไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ทิ้งไว้ 5-10 นาที แล้วเอาออกมาทาหน้านะคะ มันให้ความเย็นสดชื่นทันทีเลย แบบหาที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ ช่วยปลอบประโลมผิวและลดการอักเสบบวมได้อย่างดีเลยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงพักร้อนและอยู่ในฤดูร้อนพอดี เคล็ดลับดีๆที่ผอ.ให้น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยล่ะค่ะ Absolute 24K Gold Night Mask นั้น แค่ตัวเดียวก็สามารถดูแลได้ทุกด้าน สะดวกและง่ายดีมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันแอบโลภอยากถามต่ออีกนิดค่ะ ใช้เมื่อไหร่ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ และต้องใช้อย่างไร ถึงจะได้ผลดีที่สุดคะผอ.ฉันจะอธิบายโดยแบ่งผิวเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทแรกคือผิวแบบฉันค่ะ ผิวแห้งและแพ้ง่าย และประเภทคนที่หน้ามัน มีไขมันบนผิวเยอะ ฉันจะอธิบายผิว2ประเภทนี้นะคะ ก่อนอื่นคนที่ผิวแห้งและแพ้ง่ายนะคะ ดูให้ดีนะคะ เรา เปิด Gold Night Mask แล้วตักขึ้นมา เรามีวิธีการทาอยู่ค่ะ มันจะมีแนวผิวอยู่ค่ะ ทางของแนวผิวตั้งแต่คางขึ้นไปให้สุดแบบนี้ แล้วก็มุมปากลากขึ้นไปถึงกลางหู แล้วก็ปลายจมูกลากขึ้นไปข้างบนและข้างๆจมูกเช่นกัน แล้วก็ทาขึ้นบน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  ตามทางของแนวผิวไป แล้วทาไปถึงคอด้วยนะคะ ทำไมต้องทาไปถึงคอรู้ไหมคะ เพราะทางเดินของระบบหมุนเวียนจากใบหน้าจะออกไปทางหลังหูและลงไปตรงลำคอ ดังนั้นฉันจึงแนะนำให้ทาไปถึงคอเลยค่ะ สำหรับคนผิวแห้งนะคะ ก่อนทามาสก์ตัวนี้ให้ทาสกินแคร์ขั้นพื้นฐานทุกตัวลงไปก่อน แล้วค่อยทา Absolute Night Mask ต่อค่ะ ส่วนคนผิวมันให้ทาโทนเนอร์ แล้วก็ essence หรือไม่ก็เซรั่มก็พอค่ะ แล้วค่อยมาทามาสก์ตามวิธีที่ฉันทาเมื่อกี้ได้เลยถ้าเราทาแล้วนอนระบบไหลเวียนก็ทำงานค่ะ แต่ฉันจะบอกเคล็ดลับของฉันให้ฟังค่ะ ฉันทำสถาบันความงามมา 24 ปีแล้วค่ะ มันมีทางเดินสำคัญอยู่ค่ะ มันจะไหลเวียนจากต่อมน้ำเหลืองหลังหูลงมาต่อมน้ำเหลืองตรงลำคอค่ะ ลองทำพร้อมกันดูไหมคะ เอามือวางไว้หลังหูค่ะ นวดวนโรลลิ่งหลังหู3ครั้งแล้วลากตามลำคอลงมา แค่ลากลงมาค่ะ เดี๋ยวลองมาทำสัก3ครั้งกันดูไหมคะครั้งที่2 ครั้งที่3 นวดเสร็จแล้วค่ะ จริงๆ ทาแล้วนอนมันก็ได้ผลแล้วค่ะ แต่เราเพิ่มการนวดวนไปดีกว่า นวดแบบนี้ค่ะ ดูให้ดีนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นไปตามแนวกล้ามเนื้อตามแนวผิวของเราอยู่ค่ะ ในขณะที่เรานวดอยู่ ทองคำแท้กำลังซึมเข้าไปในรูขุมขนของเราอยู่ค่ะ แบ่งทำทีละครึ่งหน้า นวดลากขึ้นไปข้างๆ ให้ยกกระชับหน้า ทำเสร็จแล้วสุดท้ายค่อยนวดลากจากหลังหู ลงมาตรงแกนคอ ทำแบบนี้ก่อนนอนจะยิ่งได้ผลดีค่ะ แต่เคล็ดลับที่ดีที่สุดเลยนะคะทำแบบนี้ค่ะ2นิ้วแบบนี้ ถ้าดูตรงบริเวณหน้าหูมันจะมีริ้วรอยอยู่ ระหว่างหน้าและหลังหูบริเวณตรงนี้ บางคนจะหนาค่ะ ถ้าตรงนี้หนาเมื่อไหร่มันจะเป็นเหนียงขึ้นมาค่ะ ถ้าจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น หูจะทำหน้าที่สำคัญเลยละค่ะ ทำมือ2นิ้วเป็นตัววีแล้วลากขึ้นบน นวดขึ้นแบบนี้ประมาณ10ครั้ง แล้วเราก็เอามือที่มีทองคำบริสุทธิ์ติดอยู่ นวดหลังหู ให้จำไว้นะคะว่า หูเป็นทางผ่านของทั้งหมดในการไหลเวียนเลือดของใบหน้า เราก็นวดไปถึงหูให้เสร็จ สุดท้ายลากจากหูลงมา ก็จะได้ความรู้สึกเหมือนไปทำทรีทเมนต์ที่สถาบันเลยละค่ะทำแบบนี้แล้วนอนนะคะ จะนอนหลับดีเลยค่ะอ๋อ ตอนนี้มีคนทำพร้อมกันไปกับเรา แค่ลองทำที่นี่แป๊บเดียวก็รู้สึกสบายและสดชื่นแล้วล่ะค่ะ คิดว่าถ้าวันนี้ไม่ได้เจอผอ.ก็คงแย่เลยล่ะค่ะ เราก็ได้เรียนเคล็ดลับดีๆ ที่จะสามารถใช้ 24K Gold Night Mask ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นกันที่นี่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็จำวิธีกันให้ดีนะคะ ก่อนนอนก็อย่าลืมทา Gold Night Mask และก็ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ มันก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่า เวลานอนเป็น Golden Time นาทีทองแห่งการฟื้นฟูผิว แม้ว่าทุกคนกำลังนอนหลับอยู่ แต่ ATOMY 24K Gold Night Mask นั้น มาสก์ทองคำตัวนี้จะนำยุคทองของผิวมาสู่ตัวคุณเองค่ะ หากคุณต้องการกำแพงผิวที่ firm แข็งแรง แนวผิวที่เรียบเนียน และโทนสีผิวที่กระจ่างใส อยากให้ลองใช้กันดูสักครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนได้มีประสบการณ์สัมผัสแนวผิวที่เปลี่ยนไปได้ด้วยปลายนิ้วค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการปาร์คฮเยจองมากๆจากใจจริงเลยค่ะ ยังมีข่าวสารการเปิดรับผู้ทดลอง Absolute 24K Gold Night Mask อยู่ค่ะ รายละเอียดอัพอยู่บนเว็บไซต์และ Instagram แล้วนะคะ ไปอ่านกันได้เลยค่ะ ทุกคนมีแอป Instagram กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ มีกิจกรรมอัพรูปรีวิวหลังการใช้ Gold Night Mask แล้วใน IG กันค่ะ เราเตรียมสิทธิประโยชน์มากมายให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมดีเด่น ขอให้ทุกคนสนใจและเข้าร่วมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ร่วมกันในวันนี้นะคะ ฉัน curator โอซูฮวาค่ะ ขอบคุณค่ะ